ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้1สิงหาคม 2565 ครับอัปเดตบทวิเคราะห์ ราคาทองคำในรอบเย็นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงเย็นช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับช่วงกลางวันเนี่ยว่า ราคาได้มีการปรับตัวขึ้นมาจากนิวไฮของเมื่อวันศุกร์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะต้องมาติดตามกันครับจริงๆอย่างที่บอกเอาไว้แหละว่า เรายังรอสัญญาณกลับตัวกันอยู่นะครับซึ่งบอกว่าตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัว กลับไปในทิศทางของการลงนะครับเพราะว่าด้วยเทรนด์หลักเราเป็นทิศทางของการลงใช่ไหมครับ ด้วยเทรนด์ day เนี่ยยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวลงนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอจังหวะรอสัญญาณการสักนิดหนึ่งแต่ต้องบอกว่าใกล้แนวต้านสำคัญครับ ที่บริเวณ 1,770 และถึง 1,780 นะครับต้องบอกว่าเป็นโซนแนวต้านสำคัญกันด้วยที่เราติดตามกันอยู่นะครับก็ต้องบอกว่ามี ถ้าเกิดว่าคนเล่น trend line นะครับส่วนผมเองเนี่ยจะเล่น trend line เนี่ย แนวต้านแถวนี้ค่อนข้างมีเยอะพอสมควรนะครับรวมถึงตามส่วนของฟิโบนัชชีด้วยเองก็ตามนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube Facebook นะครับหรือในห้อง Zoom นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับรอบเย็นกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ในทาง Clubhouse รับฟังอยู่ในทาง Clubhouse นะครับหากสนใจเข้ามารับชมภาพสดๆนะครับสามารถเลือกช่องทางที่จะเข้ามารับชมกับเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube Facebook หรือว่าในห้อง Zoom ของเรานะครับก็สามารถกดลิงก์นะครับโดยจะมีลิงก์เข้ากลุ่มนะครับ ที่รายละเอียดด้านล่างของ YouTube อยู่แล้วนะครับสามารถเข้ากลุ่มมารับฟังรับชมกันได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราสามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วม พูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถเข้ามาได้เลยไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับในกลุ่มของเรานะก็ ยังรับชมในส่วนของ Zoom กันได้ด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโดยปกติก็จะเปิดห้องมาพูดคุยกันก่อนนั่นแหละนะครับ มาที่บทวิเคราะห์ของเราดีกว่าครับผมขออนุญาตอาจจะข้ามในเรื่องของภาพเดือนแล้วก็ภาพวีกันไปเลยนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไว้แหละในภาพรวมด้วยเทรนด์หลักเนี่ยเรายังมองภาพเป็นแนวโน้มทิศทางขาลงอยู่ในภาพระดับ day นะครับต้องบอกว่าในภาพระดับ day เรายังมองเทรนด์นี้อยู่ครับ ซึ่งตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันเข้ามาในโซนของอะไรครับแนวต้านสำคัญมากๆละ จุดที่เบรกลงมา จุดที่ผ่านลงมาก่อนหน้านี้ ทีนี้ราคาจะกลับขึ้นไปยืนหรือไม่ หรือจะกลับตัวเลย จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจน่าติดตาม จริงๆแล้วถ้ายังเป็นเทรนด์สภาวะที่ยังแข็งแรงอยู่ ไม่ควรขึ้นมายืน นะครับ เพราะจะเป็นการ collapse นะครับ หรือเป็นการทับซ้อนเทรนด์ นะครับ มันเป็นการแสดงออกถึงความอ่อนแรงบางอย่างนะครับ แต่จุดเปลี่ยนจริงๆก็คงจะให้หลุด D1 ไปเลย ถ้าจะกลับมาขึ้น นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดหลุด D1 เนี่ยผมมองว่าอาจจะยังไม่ได้ขึ้นทันที แต่จะติดเล่นในกรอบ MN ก่อน ใครงงชื่อเทรนด์ต่างๆพวกนี้ ไปรับชมบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์กันก่อนนะครับ เพราะชื่อเทรนด์ต่างๆเนี่ยผมได้อธิบายไว้หมดแล้วนะครับ อ่ะกลับมาที่เรื่องเดิมครับ ตอนนี้สิ่งที่เรารออยู่คือการกลับตัวสัญญาณกลับตัวต่างๆ แล้วถามว่าในมองภาพของการลงเนี่ยมองแบบไหนพฤติกรรมยังไง ผมอยากให้ดูภาพก่อนหน้านี้สักนิดหนึ่งครับ ช่วงต้นเทรนด์นะครับ ช่วงต้นเทรนด์มีพฤติกรรมลักษณะอาการแบบนี้แหละครับ คล้ายๆกันเห็นไหม ราคาลากขึ้นครับต่อเนื่องเลย แล้วอยู่ๆทุบทิ้งเลยครับ พฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก นะครับ ยิ่งขึ้นแรงๆขึ้นเร็วๆแบบนี้ แล้วถ้าเห็นสัญญาณกลับตัวเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าในสภาวะที่ยังเป็นขาลงอยู่ มันมีโอกาสลงมาทดสอบ 1650 ที่เรามองกันไว้อยู่ได้ ต้องบอกว่าอันนี้เรามองตามแนวโน้มนะครับ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นทะลุไหม ทะลุ D1 ออกมาเลยไหม เราไม่รู้ครับ แต่เมื่อตราบใดที่มันยังไม่ทะลุ D1 ต้องบอกว่าผมก็จะยังมองภาพของการลงอยู่ และมองว่าในโซนเนี้ย ของถูกครับ ยังเป็นโซนของถูกอยู่ ที่เหลือคือเอ้ยถูกแล้วจะลงไหม ถูกแล้วจะกลับตัวไหมนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องหากันต่อ นะครับ ทีนี้ถามว่า แล้วสัญญาณอะไรล่ะนะครับ ภาพที่มันเคยทำไว้คืออะไร สัญญาณกลับตัวแท่งเทียนนะครับ Shooting Star อ่ะนี่คือสิ่งที่มันเคยทำไว้ แต่ครั้งนี้อาจจะเป็นสัญญาณอะไรใดๆก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแท่งเทียนรูปแบบอื่นก็ได้ หรือถ้าเกิดใน pattern ที่เล็กกว่าอย่าง 1 ชั่วโมง อย่าง 4 ชั่วโมง ก็อาจจะมี pattern อะไรบางอย่างเกิดขึ้น นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามดูกันต่อว่าณตอนนี้เองในรอบเย็นนี้มีสัญญาณอะไรหรือไม่นะครับ ในภาพของ week นะครับ ต้องบอกว่าภาพ week เนี่ยจริงๆ อย่างที่ผมเคยได้พูดเอาไว้เนี่ยว่าในสัปดาห์ที่แล้วมันปิดบวกไอ้สัปดาห์นี้ผมก็กลัวบวกต่อนั่นแหละนะครับ ก็มันเปิดบวกมากันตั้งแต่วันจันทร์แบบนี้ ทีนี้พอมันเปิดบวกกันตั้งแต่วันจันทร์เนี่ย ผมกลัวมันจะทุบปลายสัปดาห์ไง แล้วมันอยู่ช่วงใกล้ แนวต้าน มันจะกลายเป็นว่าขึ้นทดสอบแนวต้านแล้วส่งสัญญาณกลับตัวที่ภาพวีค พอนึกภาพออกไหมครับ อาจจะเป็น Shooting Star ก็ได้ในภาพ week แล้วกลับตัวกันต่อ ลงกันต่อ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า โอเคแหละ ทั้งในภาพ week และภาพเดือนเนี่ย เราเห็นสัญญาณกลับตัวรูปแบบของแท่งเทียนเข้ามา แต่แท่งเทียนไม่ได้กำหนดเทรนด์ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวัง นะครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องระวัง ส่วนตัวผมจะเน้นไปทางเทรนด์ มากกว่า แล้วก็ใช้แท่งเทียนเนี่ยเป็นการกลับตัว เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอสัญญาณแท่งเทียนที่คล้องหรือสอดคล้องหรือมีความน่าจะเป็นไปในแนวโน้ม หรือ ภาพของเทรนด์เนี่ยผมจะให้น้ำหนักแบบนั้นมากกว่า แต่ทีนี้ตอนนี้ทั้ง week แล้วก็เดือนเนี่ยมันเป็นการขัดแย้งกันกับเทรนด์ day และก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกราคาลงเยอะ ถูกไหมก็พักฐานได้ นะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เรารอภาพการกลับตัว เพราะฉะนั้นการยกตัวขึ้นมาผมแนะนำว่าไม่ควรจะรีบไป follow มากนะ หนึ่งด้วยเทรนด์เป็นทิศทางของการลง นะครับ แล้วก็มีโอกาสกลับตัว ทีนี้ผมให้ดูในส่วนของ D2 นิดหนึ่ง ตอนนี้ราคาขึ้นมาถึงแนวต้านหนึ่งครับ ก็คือ D2 D2 เคยทำอะไรเอาไว้เดือนที่แล้วครับ 2 เดือนที่แล้วสิ ขออภัย เพราะอันนี้ July อันนี้ June D2 ทำอะไรไว้ครับ ทดสอบร่วมๆครึ่งเดือนไม่สามารถผ่านขึ้นมาได้เลย เห็นไหมครับ เลยครึ่งเดือนด้วย เพราะฉะนั้นผมยังมองว่าในโซนแถวนี้แหละ แถวแถวนี้แหละครับ จะเป็นโซนกลับตัว แต่ก็ต้องรอดูพฤติกรรมตรง D2 เนี่ยว่าติดไม่ติด เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งใจร้อน เราอาจจะไม่ได้เห็นสัญญาณกลับตัวในวันนี้ หรือพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะการ confirm การยืนยันเทรนด์ก่อนหน้านี้ ใช้เวลา ผมตีกลมๆสัก15 วันครึ่งเดือน ถ้า เทรนด์ตัวนี้มีนัยยะมีความสำคัญอีกครั้งหนึ่ง D2 มีโอกาสกลับตัวได้ครับ แต่จะลงเหมือนเดิมหรือไม่ อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวพอมันตั้งเทรนด์กลับมา เราก็ต้องมาหาเทรนด์มาวางเทรนด์กับมันต่อนั่นแหละ ว่าจะพลิกลงมาแบบนี้ได้หรือไม่ แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้น ตอนนี้ผมก็ยังมองว่าเทรนด์หลักคือลงก่อน ไอ้เรื่องอื่นค่อยว่ากัน จะขึ้นก็ไม่ได้ว่าครับ จะขึ้นไป 2,000 ตามหลายๆสำนัก ไม่ได้ว่า ไม่ได้ผิด ถูกไหม แต่จะขึ้นไปได้ มันมีอะไรหลายๆอย่าง ที่มันต้องผ่าน ต้องพิสูจน์ตัวเองก่อน รวมถึงการตั้งเทรนด์ด้วย นะครับ การตั้งเทรนด์คืออะไร อ่ะ โอเค ยก D2 อาจจะติดทุบลงมาเนี่ย แถวเนี้ยก็ไม่ควรหลุด 1,700 ก็ไม่ควรหลุด มันก็ควรจะยกกลับมาให้ได้ แบบเนี้ยถึงจะมองภาพการกลับมา 2,000 ได้ แต่ตอนนี้มีอะไรบ้างที่จะบอกว่าไป 2,000 จริงๆ อันนี้ในเชิงของเทคนิคนะครับ สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาด้วยนะครับ รบกวนปิดกล้องให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค ขอบคุณครับ มันยังไม่เห็นอะไรเลย ถูกไหม นอกจากการยกตัวขึ้นมา แล้วถามว่าการยกตัวขึ้นมา มันจะเป็นการเปลี่ยนเทรนด์เลยเสียทีเดียวหรือไม่ ก็นี่ไงภาพประวัติมันก็เคยมี เพราะนั้นอย่าเพิ่งตื่นเต้น อย่าเพิ่งแบบโอ้ยใส่สุดมีเท่าไหร่ซื้อหมด อย่าเพิ่ง เผื่อใจไว้บ้างครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะลงนะ แต่ผมพูดในสถานะที่ตอนนี้เทรนด์มันยังคือลงอยู่ มันอาจจะเปลี่ยนเทรนด์จังหวะนี้ก็ได้ นะครับ แต่ถามว่า เอ้ย ไอการที่เราคิดว่าจะเปลี่ยนเทรนด์ตรงเนี้ย นี่คือความคิดของเรา ถูกไหม แต่พอหันมามองปัจจุบัน เทรนด์ก็ยังเป็นลงอยู่ดี ถูกไหม นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเราอยู่กับเทรนด์ไปก่อน เดี๋ยวถ้ามันจะเปลี่ยนจริงๆ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ ฝากตรงนี้เอาไว้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นยังมองหาสัญญาณภาพของการกลับตัว ตอนนี้ทดสอบต้านเดิมที่เคยทดสอบเอาไว้ที่ D2 พฤติกรรมที่ D2 ล่ะ ใน 4 ชั่วโมงมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดู 4 ชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งนะครับ เคยมีล้นๆมาอยู่บ้างนะครับล้นๆมาแถวนี้แถวนี้ เพราะนั้นถามว่าต่อให้ล้นมาเผื่อใจไว้หน่อย D1 ได้อยู่ ของตัว 4 ชั่วโมง นะครับ ล้นได้ นะครับ แต่เราต้องรอดูว่ามันจะติดตัวไหนแบบเนี้ย โอเคแบบเนี้ยติด พอหาจังหวะสู้หาจังหวะเล่นได้ นะครับแต่ถ้ายังไม่เห็นการติดการพักตัวการทำโลเริ่มทำโลเนี่ยจังหวะแบบนี้ครับเริ่มทำโลเห็นไหมเริ่มทำโลครับแบบเนี้ยพอที่จะมองได้ว่าเริ่มเห็นสัญญาณกลับตัว แต่ถ้ายังไม่เห็น pattern แบบนี้เกิดขึ้น ก็อย่าเพิ่งรีบใจร้อนเข้ามา short ใช่ครับของถูก แต่ไอของถูกตรงเนี้ย ถ้าเทรนด์มันเปลี่ยนมันอาจจะเป็นของแพงก็ได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมยังให้ภาพอยู่ว่า เทรนด์ก็ยังลงแหละแต่ต้องหากรอบ จุดสิ้นสุดของราคาให้เจอก่อนว่าจะสิ้นสุดตรงไหน จะสิ้นสุดแค่ D2 เลยขออภัยครับ D ถ้าเกิดในส่วนของ4ชั่วโมงนะครับตัวนี้คือ D1 ตัวนี้คือ D2 ตัวนี้จะเป็น D1.1 นะครับ มันจะติด D1.1 ไหม ขออภัยครับ D1.1 อ่ะ จะเล่นแค่นี้ไหมเหมือนเดิมไหมอ่ะเหมือนเดิมไหม ถ้าเล่นเหมือนเดิมเห็นการเบรกลงกระชากลง ลักษณะเดียวกันครับ ก็มาหาจังหวะ follow ได้ เฮ้ยค้าไปขายหมูตกรถหรือเปล่าก็ดูครับเบรกมาแล้วแล้ววิ่งเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิมถ้าเบรกมาก็วิ่งเท่าไหร่ผมมอง1650ทีนี้ช้าไปไหมก็มันก็ไม่ได้ช้าไปหรอกถูกไหมแต่ถ้าเกิดใครเล่นสู้หน่อยหาจังหวะดีมองหาจุดกลับตัวได้อะมาเข้าโซนบนได้ไหม ก็ได้แต่ประเด็นคือมันยังไม่เห็นไงว่าตรงนี้ติดไหม ไม่รู้ ไงครับ เพราะถ้าเข้าตรงนี้ถามว่าเข้าได้ไหม ใครที่ คิดว่าบริหารจัดการพอร์ตตัวเองได้ อยากจะสู้ ได้ไหมได้ ไม่ผิด แต่ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ ส่วนตัวผมเองผมก็มีจังหวะสู้บ้าง นะครับ แต่ถามว่าถ้าเอาชัวร์จะเอาไล่กันจริงๆ ก็คงต้องเห็นภาพนี้ก่อน นะครับเพราะนั้นตรงนี้ อาจจะเป็นจุดกลับตัวก็ได้เป็นต้านที่เคยมีพฤติกรรม ไม่ผ่านมาอยู่ นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละรอให้มันชัดเจนก่อน ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปเนี่ยมันลากมา ลากมาเจอต้านก็ลากมาเห็นไหมมันอาจจะลากต่อไปเลยได้ไหม ได้ ตามพฤติกรรมของมันมันทำได้ครับ ถูกไหม สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ใน Clubhouse ด้วยนะครับ โอเค นี่จะเป็นภาพของ4ชั่วโมงนะครับ ก็ต้องบอกว่า ยังไม่เห็นภาพตัวนี้ออกมาก็รอกันสักนิดหนึ่ง นะครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าราคาเนี่ยค่อนข้างยกมาไกลแหละก็ต้องบอกว่ายกมาไกลแหละ แต่พอมันยกมาไกลๆมากๆแบบนี้เวลาที่มันทุบกลับมันก็ทุบแรงได้เหมือนกัน เหมือนอย่างที่ผมยกตัวอย่างภาพเดย์ให้ดูเมื่อสักครู่ตอนต้นเทรนด์ โอกาสนั้นเกิดขึ้นได้นะครับ ยังมีโอกาสอยู่นะครับ นะว่าถามว่าไอ้ส่วนตัวผมมองภาพเทคนิค ซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้ไปฝืนในส่วนของเทคนิคมากนักแม้ว่าตอนเนี้ย ก็ได้ยินอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของปัจจัยที่จะมีผลบวกกับทองคำนะครับ แต่ คิดว่าดอลลาร์เขาก็ไม่ยอมง่ายๆเขาก็สู้เหมือนกันนะ ใช่ไหมเขาก็สู้เหมือนกันนะครับ เขาปิดกั้นช่องทางอะไรหลายๆอย่างในส่วนของการซื้อทองคำด้วยเพราะในอเมริกาคุณซื้อทองคำคุณก็ต้องเสียภาษีอะไรอีกหลายอย่าง แล้วไม่ได้ซื้อแบบปกติธรรมดาได้นะครับ ถูกไหม ดอลลาร์เขาทำทุกอย่างครับเขาจะเอาทุกอย่างจริงๆตลาดหุ้นก็จะเอาครับเศรษฐกิจก็จะไม่ยอมให้ถดถอยครับ ค่าเงินก็จะแข็งให้ได้ครับ เห็นไหม เขาจัดการทุกอย่างครับ นะเพราะฉะนั้นถามว่า โอเคแหละสุดท้ายทุกคนมองว่า ทองคำก็เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับแต่ด้วย cycle ของตลาดด้วยปัจจัยพื้นฐานถ้ามองกันแบบปัจจัยพื้นฐานของมันจริงๆอ่ะ มันอยู่ที่เท่าไหร่ ถูกไหม 1,400 1,500 ก็เป็นไปได้ถูกไหมแล้ว cycle ผมก็ยังมองว่ามันก็ยังมีโอกาสอยู่ตามเทคนิคตามกรอบเนี่ย เอาแค่กรอบนี้ที่ตั้งกันลงมาเนี่ยยังมองอยู่นะครับยังไม่ถึงกับแบบเอ้ยยกขึ้นเปลี่ยนเทรนด์แบบนี้อันเนี้ยก็เดี๋ยวค่อยไปมองกันใหม่รอดูฐานใหม่มีการย่ำฐานไหม ย่ำฐานแล้วยกอ่ะแบบเนี้ยพอที่จะมองได้ว่า โอเคขา short เริ่ม เบาลงแล้ว แต่ตอนนี้ขา short ติดตามดูนะครับสถานะสัญญาฝั่ง short ยังเยอะกว่านะครับ เอ๊ะเขามองอะไรกัน เขากำลังดูอะไรกันอยู่นักลงทุนเขาทำอะไรกันอยู่ ถูกไหม อันนี้ต้องฝากเอาไปคิดดู นะครับ แต่ผมไม่ได้เถียงนะว่ามันจะกลับตัวไม่ได้ นะยังไงเอาภาพเทคนิคมาเป็นหลักครับผมบอกกับตัวเองนะว่าผมเอาเทคนิคมาเป็นหลัก เพราะสุดท้ายแล้วผมมองว่าพฤติกรรมหรือ ข่าวสารอะไรที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ย มันจะถูกสะท้อน มาในกราฟ มันจะถูกสะท้อนมาในกราฟเพราะฉะนั้น ถ้าทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าเอ้ยเดี๋ยวมันควรจะขึ้น มันถึงจะขึ้นแต่ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจน แน่นอนผมว่านักลงทุนทั้งสองฝั่งก็ยังกักกักกันอยู่เหมือนกัน นะครับแต่โดยภาพรวมสถานะ short มันเยอะนะ เยอะกว่านะครับกองทุนต่างๆก็ขายออกมาต่อเนื่องครับแล้วก็ยังไม่ได้ซื้อกลับ นะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณากันดูนะครับ มาดูในส่วนของชั่วโมงครับต้องบอกว่าชั่วโมงก็ยังไม่เห็น สัญญาณกลับตัวเลยเหมือนกัน เมื่อเช้าผมยังคิดว่าเอ๊ะทำ double top หรือเปล่าสัญญาณเริ่มขึ้นไม่ไหวขึ้นทดสอบหลายครั้ง คิดว่าจะมีนัยยะทุบลงมาทำกรอบราคาก่อนก็สุดท้ายสามารถเบรกขึ้นไปได้เลย จริงๆถ้าตามบทวิเคราะห์ของเรานะครับจันทร์อังคารพุธเนี่ยในช่วงสภาวะที่มันปรับตัวขึ้นต่อเนื่องแบบนี้ผมมองว่าไอ้ช่วงสัก 2-3 วันแรกของสัปดาห์เนี่ยจะเป็นช่วงพัก นะครับแล้วก็ช่วงสักพุธพฤหัสและศุกร์เนี่ยจะเป็นช่วงวิ่งพอราคาวิ่งเข้าวันจันทร์ วอลลุ่มเข้าวันจันทร์ อันเนี้ยผิดปกติละ แสดงถึงความผิดปกติละ เพราะนั้นจากเดิมเทรนด์ที่แข็งแรงผมมองว่าเอ๊ะจันทร์น่าจะลงก่อนซึ่งก็มี action ออกไปบ้างเมื่อเช้าเนี่ย ก็ปรับตัวทะลุขึ้นเลยพอทะลุขึ้นเลยเห็นความผิดปกติแบบนี้ทำให้ผมมองว่าไอ้สัปดาห์นี้ มันจะจบกันแบบนี้ไหม นี่คือสัปดาห์นี้ที่คาดไว้ ความผิดปกติคือการที่มันมี volume เข้าตั้งแต่วันจันทร์ไง ผมกลัวจะกลายเป็น volume ที่ลากขึ้นไป ลากขึ้นไปแบบนี้แล้วทุบกันปลายสัปดาห์แบบนี้ไปฆ่าเมาไปล่อเมาขึ้นมาล่อเมาก่อน เมาตามเมาตามตามตามทุบครับ แล้วทุบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยกันเลยผมว่า อันนี้คือการที่ราคาเนี่ยมันขึ้นตั้งแต่วันจันทร์ แล้วเดี๋ยวอังคารไหลต่อ พุธอาจจะมีการสะบัดหาง หรืออาจจะไปแบบติด sideway กันอยู่ถึงวันพฤหัส แล้วมาทุบกันวันสุดท้าย วันอะไรครับ NFP ไง Non-Farm Payroll อย่าลืมนะครับศุกร์นี้ Non-Farm Payroll นะครับ อาจจะเกิดอาการนี้ได้ เพราะฉะนั้นตามแล้วก็อย่าเพลินครับ เห็นราคาขึ้นขึ้นขึ้นโอเคคนเล่นสั้นอาจจะได้เก็บบ้างใครที่ follow สั้นๆได้เก็บบ้าง แต่ระวังวันที่เอาคืนนะครับ เพราะโดยปกติเนี่ย ใครอยู่ในช่องกันมานานๆนะครับและจริงๆน่าจะได้เห็นเคสนี้บ่อยๆนะ กรณีที่ราคาวิ่งลากแบบผิดปกติ นะครับลากไปแล้วทิ้งหางทิ้งไส้แล้วก็ทบทิ้งไปเลยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นยังต้องระวังตรงนี้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นตามแล้วอย่าเพลินนะครับ จันทร์อังคารพุธเนี่ยเห็นลากขึ้นมาลากขึ้นมาเนี่ย ถ้าเริ่มพฤหัส sideway ออกศุกร์ทิ้งเอาดื้อๆตอนนี้คงไม่มีอะไรมากสำหรับภาพชั่วโมง นะครับเพราะต้องบอกว่าภาพชั่วโมงเองเนี่ย มัน overbought over ไปจนไม่รู้จะ over ยังไงแล้วครับ รอแค่การทุบ ไอ้จุดที่ทดสอบอยู่ตรงเนี้ย1775เนี่ยน่าสนใจไหมที่จะทุบมันก็น่าสนใจ เพราะมันคือ D2 ของ Day ด้วยที่ติดมาก่อนหน้านี้แล้วมันก็คือ D 1.1 ของ4ชั่วโมงด้วยที่ติดมาก่อนหน้านี้ มันก็น่าสนใจ แต่เรายังไม่เห็นไง พอยังไม่เห็นมันก็กลายเป็นว่าคิดเอาเองคิดว่าจะกลับ แล้วลากต่อ แต่ใครอยากสวนเข้ามาเนี่ย สมมติสวนไปตามแนวโน้มนะครับส่วนตัวผมก็มีจังหวะสวนนะครับสวนตามแนวโน้ม สวน time frame เล็กเพื่อไปตามแนวโน้มใหญ่ ส่วนตัวผมจะเป็นลักษณะประมาณนั้น ถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดนะแต่จัดการหน้าตักหน่อย หน้าตักต้องดีนิดนึง นะครับ ซึ่งถามว่าถ้าเปิดจะคัดกันจริงๆก็ที่เท่าไหร่ที่ D1 นะ ก็ได้ ใคร stop loss สั้นกว่านั้นก็ลองปรับดู ซึ่งถามว่าผมเองในภาพตรงนี้จังหวะตรงนี้ผมพอใจหรือยังกับ risk and reward นี้ ผมพอใจกับตรงนี้แล้ว ถ้าผมเสีย 1 ถ้าผมได้ 3 ถึง 5 เท่า ผมอาจจะผิดก็ได้ มันอาจจะทำให้ผมเสียก็ได้ แต่ผมเสียแค่1นะ เพราะฉะนั้นใครฟังแล้ว เอ้ย หน้า short หน้า short คุณจัดการหน้าตักตัวเองดีพอหรือยัง เพราะผมเก็บยาวนะครับ ต้องบอกว่าผมเก็บยาวนะครับ นะ เพราะฉะนั้นลองพิจารณาดูครับว่าคุ้มค่ากับความเสี่ยงหรือไม่ บริหารจัดการหลอต บริหารจัดการหน้าตักของตัวเองด้วยนะครับ วันนี้ผมก็คงจะ ฝากไว้เท่านี้สำหรับรอบค่ำนะครับ ก็ยังไม่เห็นพฤติกรรมอะไรที่ชัดเจนเข้ามานะครับ เดี๋ยวสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยว ไปรับชมกันต่อในรายการของคุณโทนี่ใครที่ชอบเทรดสั้น ใครอยู่คนเดียวไม่รู้จะเทรดไปในทิศทางไหนหาเพื่อนเทรด ต้องบอกนะเป็นเพื่อนเทรดนะครับ ไม่ใช่สัญญาณนะ เราไม่ได้ทำสัญญาณกันนะครับสำหรับ Goo Invest นะครับ แต่ว่าเป็นเพื่อนเทรดครับ เป็นแนวทางแล้วกัน ศึกษาไปพร้อมกันนะครับ เทรดไปด้วยกันเป็นเพื่อนกันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวรายการของคุณโทนี่ต่อจากผมเลยในช่วงเวลาของทุ่มครึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ ยังไงก็อย่าลืมครับ กดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันมาตรงนี้แล้วนะครับ สามารถเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราได้ ยังไงก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับ เล็กๆน้อยๆให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ รวมถึงยังได้สิทธิ์ในส่วนของ member กันด้วยนะครับ ก็จะมีอัปเดตมีแนวทางก็อย่างที่ผมบอกแหละ แนวทางที่ผมใช้เทรดกันอยู่จังหวะไหนที่ผมไปเก็บบ้างอะไรบ้าง ก็จะได้พูดคุย พูดถึงออเดอร์ของผมกันด้วยนั่นแหละนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอก ผมย้ำเสมอว่าผมไม่ใช่สัญญาณผมไม่รู้หรอกว่าจังหวะเนี้ย มันจะกำไรหรือมันขาดทุน แต่ด้วย performance เรามี performance ของเราอยู่นะครับ ที่ต้องบอกว่าเราก็เก็บตอนนี้ด้วยมันก็เป็นกำไรอยู่นั่นแหละนะครับ ก็เป็น performance ของเราเอง แต่ว่าถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ในการเทรด นะสำหรับค่ำนี้คงต้องฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติม ถ้าเกิดตลาดมีการเปลี่ยนแปลงหรือจังหวะที่น่าสนใจเดี๋ยวจะมาพูดคุยกัน อีกครั้งหนึ่งอาจจะผ่าน TikTok ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดส่วน Member ถ้าเกิดว่ามีออเดอร์จริงๆ เดี๋ยวอัปเดตแผนการเทรดให้เพิ่มเติมนะครับ นั่นก็เป็นสิทธิ์ในส่วนของ Member เขานะครับสำหรับค่ำนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้า ขอบคุณครับ